แต่สิ่งสำคัญ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกำลังใจที่เราสร้างมาแต่ก่อน มันขึ้นอยู่กับขณะปัจจุบันเรามีกำลังใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวไหม ในการที่จะ ตอบตัวเองได้ว่าเริ่มทำได้แล้วเสียที สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะตั้งแต่เกิดจนถึงณวันนี้ การงานต่างๆ สิ่งต่างๆที่เรากำลังพยายามทำทุกๆวัน สุดท้ายแล้วเราต้องกลับมาถามตัวเองว่า เราได้อะไรจากสิ่งนั้นบ้าง งานเหน็ดเหนื่อยทำทุกๆวัน ถูกคนด่าคนว่าเพื่อได้เงินมาแลกกับสิ่งบางอย่างที่เราจะอยากจะได้ แต่สุดท้าย มันก็มีความสุขชั่วคราว สักพักหนึ่งใจมันก็อยากได้อีก ใจมันก็อยากได้แบบไปเรื่อยๆ ไม่มีจุดที่สิ้นสุด ได้สิ่งนี้มา สิ่งนี้มันก็ยังไม่พอใจ ได้เงินมาร้อยหนึ่งก็อยากจะได้พันหนึ่ง ดิ้นรนทุกวี่ทุกวันเพื่อให้ได้หมื่นหนึ่ง แสนหนึ่ง ได้มาล้านหนึ่งก็ได้ไปอีก อยากได้ไปอีก เมื่อไหร่มันจะพอ ดังนั้นเราควรจะถามตัวเองเสียทีว่าเวลาที่เราเสียไปกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราทำไปเพื่ออะไร เราได้อะไรกลับมาบ้าง ความสุขที่แท้จริงที่เราต้องการวิ่งตามหาอยู่ทุกวันนี้ คืออะไร แล้วความทุกข์ที่กำลังเบียดเบียนเราอยู่ทุกวันนี้ เราทนมันได้มากเพียงพอหรือเปล่า เรายอมที่จะทนมันไปอีก นับชาติกี่อสงไขยอีกแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ เราจะทำไปแบบนั้นไหม อันนี้เป็นสิ่งที่ อยากจะบอกกับทุกๆคนนะครับว่า คือถ้ากำลังใจเราหนักแน่น กำลังใจเราปัก มีอธิษฐานบารมี ที่ชัดเจน ว่าการปฏิบัติการทำทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทาน เป็นศีล เป็นสมาธิ การเจริญภาวนาของเราเนี่ย ทุกอย่างขอบุญบารมีเหล่านี้ ให้ ลูกมีกำลังใจในการตัด ตัดสินใจ ตัดกำลังใจ ตัดกิเลส ที่มันกำลังหลอก ที่มันกำลังพาเราไปทำอย่างนั้น พาเราไปทำอย่างนี้ ให้มันเด็ดขาด ให้มันเป็นสมุเฉทประหารในแต่ละเรื่อง แต่ละเรื่องไป กำลังใจบารมีแบบนี้จะค่อยๆมีกำลังหนักแน่นมากขึ้น มากขึ้นในการทำทุกๆวัน